พนักงานสายการบินดูแลปลากัดให้ผู้โดยสารนาน สี่ เดือนหลังไม่สามารถนำขึ้นเครื่องได้ เรื่องราวที่ชวนอบอุ่นหัวใจนี้เกิดขึ้นกับคีรา รัมโฟล่านักศึกษาจากมหาวิทยาลัยแทมปารัฐฟลอริดา ที่กำลังเดินทางกลับบ้านหลังจากเรียนจบปีแรกของเธอ และเธอไม่ลืมที่จะพาทีโอปลากัดตัวน้อยที่เป็นเพื่อ อื่นร่วมห้องของเธอกลับไปด้วยหลังจากที่เธอเก็บกระเป๋าและนำเจ้าทีโอใส่ภาชนะเล็กๆมุ่งหน้าไปที่สนามบินคีรากลับพบปัญหาก็คือเธอไม่สอ สามารถนำปลากัดของเธอขึ้นเครื่องไปได้ ฉันเคยทำแบบนี้มาก่อนในช่วงวันหยุดกับสายการบินอื่น แต่ครั้งนี้ไม่เหมือนกับครั้งก่อนๆ คีรากเล่ากับ วอชิงตันโพสต์ เพื่อนร่วมห้องของฉันทุกคนกลับบ้านไปแล้วในช่วงซัมเมอร์ และฉันก็ไม่มีคนที่จะฝากทีโอไว้ด้วย คีรากล่าว ฉันเศร้ามากและสงสัยว่าฉันจะทำยังไงดี เพราะมันเป็นสัตว์เลี้ยงของฉัน จนกระทั่งอิสมาเอล ลาโซตัวแทนฝ่ายบริการลูกค้าของสายการบินเซาท์เวสต์ ได้ออกมาชี้แจงเกี่ยวกับนโยบายด้านสัตว์เลี้ยงของสายการบิน ที่พวกเขาอนุญาตให้สุนัขและแมวตัวเล็กขึ้นเครื่องบินได้เท่านั้น ส่วนสัตว์อื่นๆห้ามขึ้นเด็ดขาด ในช่วงเวลานั้นเองอิสมาเอลสังเกตเห็นปลากัดสีม่วงฟ้าสดใสตัวนี้เข้า ในขณะที่คีรากำลังตรวจสอบสัมภาระของเธอ ผมมีสุนัขสองตัวซึ่งผมก็ไม่อยากทิ้งมันไว้ที่ไหนก็ไม่รู้ อิสมาเอลกล่าวเขารู้สึกเห็นใจคีราอย่างมาก โดยนึกถึงว่าเขาเองก็มีสัตว์เลี้ยงเหมือนกัน แล้วถ้าผมเอาปลาของคุณกลับบ้านไปอยู่กับผมและคู่หมั้นของผม จนกว่าคุณจะกลับมาในฤดูใบไม้ร่วงล่ะ เขาเสนอ คุณสามารถส่งข้อความหาผมได้ในช่วงฤดูร้อนเพื่อดูว่ามันเป็นอย่างไร เมื่อไหร่ก็ได้ที่คุณต้องการ คีราอึ้งไปชั่วครู่ก่อนจะยิ้มออกมาด้วยความดีใจ รอยยิ้มนั้นทำให้อิสมาเอลมั่นใจว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่ควรทำ เขาเคยตกปลาแต่ก็ไม่เคยดูแลปลามาก่อน แต่เขาจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุด และนั่นเป็นเวลานานถึงสี่เดือนโดยที่ทั้งคู่ติดต่อกันผ่านทางข้อความตลอดเวลา อิสมาเอลแบ่งปันรูปภาพและอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับทีโอให้หญิงสาวได้รู้ คีราให้ชุดเลี้ยงดูปลากับผมทั้งอาหารและยาปรับสภาพน้ำจากนั้นก็บอกผมว่าต้องถ่ายน้ำบ่อยแค่ไหน ผมบอกกับเธอว่าผมจะทำให้ดีที่สุดเพื่อให้ทีโอมีความสุขอิสมาเอลกล่าว หลายสัปดาห์ผ่านไปอิสมาเอลตัดสินใจซื้อโหลที่ใหญ่กว่าเดิมให้กับทีโอ และคอยสังเกตการตอบสนองของปลากัดตัวน้อยอยู่เสมอ และในที่สุดเวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็ว หลังจากสี่เดือน คีราก็ได้กลับมาพบกับทีโออีกครั้ง และเธอก็มีของฝากเล็กๆน้อยๆ สำหรับอิสมาเอลและคู่หมั้นของเขาอีกด้วย เรื่องราวที่ชวนอบอุ่นหัวใจนี้ได้กลายเป็นกระแสบนโลกออนไลน์ เพราะไม่บ่อยนักที่เราจะได้พบความช่วยเหลือที่น่าประทับใจเช่นนี้